ดถีบสองขา อยากหัว กระโดดถีบสองขา เร็วๆกระโดดถีบ
โอ้ยเมื่อย
ไปไป
เร็วๆกระโดดถีบสองขา
เมื่อย โอ้ยอยากโดดน้ำเขาอยากหนีน้ำเขา
เร็วๆกระโดดสองขา เร็วๆกระโดดถีบสองขา
เอา OZONE โดดแล้วลูก OZONE โดด
ทำเหมือนลิงเนาะ
โดด
พ่อหนูปวดขา
ทำเหมือนลิงเนาะ
ปวดขา
พี่มันทำเหมือนลิงเนาะ
อ่ะกระโดด
มันเลยอยากหัวเราะเลย
เดี๋ยวกระโดดสองขา
อาชีดี
อยากหัวเราะพี่มันเลย
ต้มอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้มอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายขี้แตกไปก่อน
เดี๋ยวไปก่อนเนาะ กระโดดสองขากระโดดสองขา
เอาดูดิ
กระโดดให้น้องดูสิ
อ่ะเลี้ยวกระโดดสองขา
กระโดดให้น้องดูหน่อยเด้อ
เออจะโดด อ่ะเลี้ยวกระโดดสองขาเลี้ยว เลี้ยวกระโดดสองขา
เห็นเขาเต้นเห็นเขาเต้นเลย เห็นเขาเต้นเต้นน้องเรา
โอ้ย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 
เห็นพี่มันเต้นเต้นใหญ่เลยป่ะ
เย้ พี่จะจุกพี่จะอ้วกใส่น้อง
เห็นพี่เต้นเต้นกับพี่ป่ะ
เฮ้ยอย่าครับเฮ้ยอย่าคอพี่ เฮ้ยอย่าบีบคอพี่
เหยียบมันเลยเหยียบมันขี้แบนเลยอ่ะ เหยียบพี่มันขี้แบนไปเลย อ่ะเหยียบให้มันขี้แบนไปเลยอ่ะ
OZONE โซน
เหยียบมันขี้แบนไปเลยอ่ะ
อ่ะพี่กระโดดสองขา
OZONE โดดดิ โดดสองขาเร็ว
กระโดดสองขาเร็วเร็วเร็ว พี่กระโดดสองขาให้น้องดู
อ่ะดูให้น้องดูอ่ะ ดูให้น้องดู
อย่าเล่นอันนี้เดี๋ยวจิ้มตาน้อง
อ่ะ
กระโดดสองขากระโดดสองขาอ่ะพี่เอิร์ธเต้น
โอ้เห็นเขาเห็นมันก็อยากเห็นตามนี้ไป
เร็วเร็วมันอยากเต้นเหมือนพี่เอิร์ธนะ
อยากเส้นเนี่ยนี่ได้
กระโดดสองขา
เต้น
กระโดดสองขา
อ่ะเต้นเต้นให้เดียวหน่อยเเต้นนะ
กระโดดสองขา กระโดดสองขา
เต้น
กระโดดสองขา
เออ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 
พี่เอิร์ธออกกำลังกายแข็งแรง
เออเต้นออกกำลังเออเออ
พี่เอิร์ธแข็งแรงอะ
โอ้ย ได้รอที่เต้นได้เถื่อ
โอ้
โอ้ยพอแล้วลูกเหนื่อย
ย
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม OZONE โอ้
เขากินน้ำเปรี้ยว
เหนื่อยแล้วลูกเมื่อยแล้วอ่ะนอนหน่อยพักผ่อน
OZONE โอ้ย
เปรี้ยวก่อน
พักผ่อนเลย
น้ำเปรี้ยวไงเปรี้ยวเปรี้ยว